ธยานครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ and destination อุบลราชธานี Passenger to travel by train, please wait for train platform number 3 platform number 3 thank you. ผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารยืนใกล้ชิดขอบชานชาลาทางที่ 3 มากเกินไปโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถเข้าจอดเทียบด้วยครับ อีกสักครู่ขบวนรถเร็วที่ 141 กรุงเทพปลายทางอุบลราชธานีเที่ยวสุดท้ายสำหรับค่ำคืนนี้จะเข้ามาจอดเทียบในชานชาลาทางที่ 3 ครับ ยืนใกล้ชิดขอบชานชาลาทางที่ 3 มากเกินไปโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถเข้าจอดเทียบครับ ขอความร่วมมือไปยังญาติมิตรอย่าได้ขึ้นไปส่งบนขบวนรถเพราะท่านอาจติดไปกับขบวนรถได้ ส่งญาติมิตรของท่านขอให้ส่งเพียงแค่ด้านล่างครับขบวนรถที่นี้เป็นขบวนรถเที่ยวสุดท้ายสำหรับค่ำคืนนี้ครับ โปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อครับขบวนรถจอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่ 3 อยู่ในขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวขึ้นขบวนที่ 141 เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากกรุงเทพปลายทางอุบลราชธานีครับที่จะเดินทางกับขบวนรถที่นี้นำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นที่นั่งที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับขอความร่วมมือไปยังญาติมิตรอย่าได้ขึ้นไปส่งบนขบวนรถเพราะท่านอาจติดไปกับขบวนรถได้ส่งญาติมิตรของท่านขอให้ส่งเพียงแค่ด้านล่างครับ ขบวนรถเร็วที่ 141 กรุงเทพปลายทางอุบลราชธานีเที่ยวนี้จะเป็นขบวนรถเที่ยวขึ้นเที่ยวสุดท้ายในชาลาสายสำหรับเป็นขบวนรถเที่ยวสุดท้ายสำหรับค่ำคืนนี้ครับ
โอ้ยมันบ่ลงง่ายดอกเช้าก็บ่ฮอด นอน
ที่12 12นั่นน่ะ
สวัสดีครับสถานีชุมทางบางซื่อซึ่งหมายปล่อยขบวนรถเร็วเที่ยวขึ้นขบวนที่ 141 ยืนจอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่ 3 ขอท่านชุมทางบางซื่อด้วยครับออกจากสถานีชุมทางบางซื่อไปแล้วอย่านำส่งผู้โดยสารได้ลงที่ขบวนสัญจรของคุณในสถานีบางซื่อเที่ยวสถานีต่อไปครับ